ตรงนี้คือแยกแอปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งมีโครงการ สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วนะฮะ และก็รถไฟฟ้านะฮะ แล้วยังมีโครงการสำคัญคือสกายวอล์กไปดูกัน นี่เลยครับสกายวอล์กนะฮะ แน่ ซึ่งเป็นทางเดินจาก สถานีบางกะปิมาห้างเดอะมอลล์นะครับ เห็นไหมครับที่เป็นกล่องๆนะครับ นั่นคือเป็นอุโมงค์เดินของสกายวอล์กนะครับ ซึ่งมาจากสถานีบางกะปิเลยนะครับ ซึ่งยาวมานี่เลย เชื่อมต่อกับนี่แหละ สะพานตรงที่หน้าเดอะมอลล์นั่นเอง ถือว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเยอะนะครับ เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นปล่องเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นทางเดินยาวนะฮะ ยาวยังไงเนี่ยมานี่ มาเชื่อมกับนี่เลย ตรงนี้เลยครับ แน่ทางเดินเดินนี้ไปไหนครับ เข้าเดอะมอลล์สิครับ เนี่ยเข้าเดอะมอลล์นะครับ ซึ่งตอนนี้เดอะมอลล์ก็ปรับปรุงอยู่นะฮะ เราจะเห็นว่าเดอะมอลล์ปรับปรุงเนี่ย ก็มี ปิดพื้นที่ปรับปรุงนะครับ เพื่อ ทำเป็นโฉมใหม่นะโฉมใหม่ต้อนรับรถไฟฟ้านะฮะ นี่ ว้าว ปรับปรุงใหญ่โตเลยนะ และโน่นตรงโน้นนะครับ เป็นสะพานจาก สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ เชื่อมเข้าห้างเดอะมอลล์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขารื้อนะครับ เพื่อสร้างสะพานใหม่ตอนนี้ เมื่อสะพานเป็นรูปร่างก็ต่อใหม่นะครับ เข้าในห้างเดอะมอลล์เลยครับ ไปลานจอดรถเลย ซึ่งคนที่มาจากเสรีไทยก็เลี้ยวเข้าได้เลยนะครับ นี่ และตอนนี้นะครับ สะพานข้ามแยกบางกะปิดูสิ คืบหน้าไปเยอะมากเลยนะ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็ทดลองวิ่งแล้วแปลว่าระบบรางเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ครับ นี่คือเราซูมออกมาทำไมล่ะเนี่ย เราต้องซูมเข้าไปสิครับ ดูที่เนี่ยที่เป็นตุ่มๆเนี่ยครับ ก็คือสกายวอล์กนะครับ ซึ่งมาจากสถานีลำสาลีนะฮะ เดินยาวมาเลย เมื่อถึงตรงตลาดบางกะปิก็แยกไปนิด้าได้นะครับ แยกไปได้เลย แล้วก็เดินมาเข้าห้างเดอะมอลล์เพื่อเชื่อมกับท่าเรือคลองแสนแสบได้เลย เดินยาวคล้ายกับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ที่เดินไปสถานีแถว สยามนะฮะ ถือว่าเดินกัน หน่อยนะฮะ ซึ่งไปตรงที่แยกบางกะปิก็จะมีวงเวียนก็จะสร้างเป็นสวนลอยฟ้านะครับของสกายวอล์กนั่นเอง จุดนี้ก็มีตั้งห้างน้อมจิตเดอะมอลล์โลตัสบางกะปิโลตัสบางกะปิก็จะแยกสกายวอล์กเดินเข้าห้างโลตัสเลยนะ ต่อไปเชื่อมหมดเลยนะ ทั้งเดอะมอลล์น้อมจิตโลตัสนะฮะ ยาวเลยครับ เรารอดูนะครับ เห็นก็บอกว่ารถไฟฟ้าเขาจะเปิดแล้วนะ จะเปิดเดือนมิถุนายนนี้แหละ แต่ไม่รู้จะเปิดมาถึงลาดพร้าวหรือเปล่า หรือว่าเปิดแค่แถวซีคอนนะครับ จากสำโรงมาแถวแถวซีคอนนะครับ หรือจะมาถึงลาดพร้าวต้องรอดูกันนะครับ แต่แถวซีคอนเขาเรียบร้อยแล้วนะ ข้างล่างก็คืนพื้นที่แล้ว ส่วนถนนลาดพร้าวยังเลยนะครับ มันจะทันเสร็จเดือนหน้าหรือเปล่า น่าจะไม่ทันก็น่าจะเปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะฮะ ส่วนของลาดพร้าวน่าจะกรกฎานะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทางขึ้นลงยังไม่เรียบร้อยนะฮะ ต้องรอดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆนี่คือสกายวอล์กนะฮะ สกายวอล์กของเรานะฮะ นี่มีเสาเลย คืบหน้าไปเยอะมากแล้วนะครับ เสร็จเมื่อไหร่เราก็จะมาดูกันอีกทีนะฮะ แต่ตอนนี้ผมไปละ นี่นะครับเชื่อมนี้เลย เมื่อรถไฟฟ้ายังไม่เปิดใช้งานเราก็ไปรถเมล์ก่อนนะครับ มีรถเมล์ไฟฟ้ารถเมล์แอร์นะ เยอะแยะเลย อันนี้รถเมล์ไฟฟ้านะ
เหมียวไงเหมียวกลับไปแล้วอ่ะ ก็เลยเหมียวเข้าไปปิดเข้าไปชาร์จใหม่อ่ะ